ในป้ายนี้มีของใช้ภายในบ้านใครตอบถูกเอารางวัลไปเลย
โอ้ย
มาเวลก่อนเลยชอบช่วยงานบ้าน
อ่ะ
ถังขยะ
ถังขยะไม่มี
ไม่มี เอ่อ ไม้กวาด
มี โอ้ อ่ารางวัลหนึ่งร้อยบาท
ไม้ถูพื้น
ไม้ถูพื้นมี อ่ารางวัลไปเลย
ดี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 
มาเร็ว อะไรหนูรู้จักอะไรพูดไปเลยลูก
กรรไกร
กรรไกร
มีไหม
มี
เย้ขอบคุณค่ะต่อแถวต่อแถวต่อแถว
แหน่แอบดูแอบดู
กะละมัง
กะละมัง ไม่มี
เครื่องซักผ้า
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่มี
อ่ะมาเร็ว
ไฟฉาย
มี โอ้โหมาเวลเก่งจังอ่ะเอาไป
มันชอบไฟฉาย
อันนี้ไป
โอ้โห
ยี่สิบบาท
เอ่อ
ติ๊กตอกติ๊กตอกฮะ
พัดลม พัดลม
ไม่มี
ของใช้ในบ้านเหรอ
ใช่
แอร์ไป
ไม่มี
แอร์
มาเวลเอาอะไร
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ตู้เย็น
ไม่มี
อ่าไม่มีไปต่อแถวต่อแถวต่อแถวเอ่อ มีด
มี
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 เออ
เฮ้ยรางวัลใหญ่
ทำไมทำไมค้างนานจัง
มีด มีคัตเตอร์หนึ่งพันบาท
เฮ้ย
มีคัตเตอร์ยังมีเลย อุปกรณ์ช่างมีบ้างเนี่ย
มี
ไขควงอะ
ไม่มี
อ่ะตามมาเร็ว
ค้อน
ค้อนมี
เฮ้ย
โหอันนี้ได้รางวัลใหญ่มาก
ทำไมมาเร็วเก่งอะ
สิบบาท
ว้า หยอดกระปุกหยอดกระปุกสิบบาทเครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่นมี
เฮ้ยมีอีกแล้วอ่ะ
เออทำไมคิดไม่ออกนะ
อ่ะรางวัลหนึ่งร้อยบาท
ฉันเป็นแม่บ้านไงฉันทำงานบ้านไงฉันรู้
ถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นมันก็ต้องมีไม้ปัดหยักใย
ไม่มี
มาเร็ว
ไม้กวาด
ไม้กวาด ไม่มี
ต่อแถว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 
มันมีนี่
ไม่มีนี่ <laughs> มีการบอกไม่มี มันมีอะไรวะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
กะละมัง
กระมังไม่มี
ไปซักผ้าเถอะนะ ไม้ถูพื้น
ไปแล้ว
ตู้เย็น
ไม่มี
ตู้เย็นอย่างเดียวเลยมี
โอ้โหบ่นอีกแล้วตะกร้า
ตะกร้าไม่มี
เหลือกี่อย่างเนี่ย
เก้าอย่าง
ใบให้หน่อยได้ไหมว่าของใช้ตัวไหนภายในบ้าน
รอบๆบ้าน
รอบบ้านเลย ที่ตัดหญ้า
ไม่มี
ครีม
มี
ให้มีด้วยเหรอครีมอ่ะ
มีอีกแล้วเหรอ
มี
ครีม
ครีมอะไรอ่ะ
ตึงหนึ่ง
โอ๊ย
โอ้
ทำไมเราไม่
อ้าวแล้วเวลรู้จักได้ไงอ่ะ
หนึ่งพันบาท
ทำไมเรานึกไม่ออกอ่ะ หนึ่งพัน
ใบใบอ่ะ
มือ ที่ปั่นน้ำผลไม้
ไม่มี
โอ๊ย
คืออะไรอ่ะ แปรงขัดแปรงซักผ้า
มี
โอ๊ย
ห้าร้อย
โอ้โห
ได้ละคืนนี้
อ่ะตามมาเวลมาเวลเอาอะไร เอามาเลยพูด
ทางน้ำ
มี
เฮ้ย
ข้างน้ำ
ถังน้ำเนี่ยนะ
หนึ่งร้อยบาท
เมื่อกี้ตอบกะละมังไม่มีนี่ว่า
ถังน้ำกระมังคนละอย่าง
หรอ
อ่ะไป
เออชิ้นเล็ก
ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง
ชิ้น
ปูวางไว้ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวปิว
ชี้กว่าจะได้หรอ
ไม่มี
อ่ะ
เมื่อกี้เขาพูดไปแล้วที่ปัดยังไง
หรอเอาพื้นที่สูงอะไรอะ
อ่ะ เวลาเราขึ้นที่สูงอ่ะต้องขึ้นยังไง
ขึ้นที่สูง
พื้นที่สูงอะไร
บันได
มี
อ๋อ
สิบบาท
ก็
ยังดีเดินกระปุกอ่ะ
ขวาน
มีไหม
มี ยี่สิบบาท มาตอนนี้เหลือ
มือใครละมากเลยอะทำไมเรานึกอะไรไม่
น้ำหน่อย
เหลือสี่อย่าง
ออกเลย สี่อย่างหรอชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ใบหน่อย
แหลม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 
แหลมแหลม พั่ว
ไม่มี
เอาแหลมแหลมแหลม
แหลมแหลมหรอไม้เสียบลูกชิ้น
ไม่มี
นี่มันของใช้ในบ้าน
ก็ต้องใช้ในบ้านเหมือนกัน
มามาเวลแหลมแหลมนะ
น็อต น็อต
ไม่มี
น็อตไม่มีอ่ะ
ก็
ไป
ไปต่อ
เป็นน็อตตอกไง
ตามนี้ตามนี้
น็อตตอกไม่มีอ่ะต่อแถวไม่ต่อแถวไม่เดี๋ยวตามไม่
ไม่มี
มั่นใจอีกนะ
มั่นใจอีกหนึ่งต้องน็อตแหลมแหลม
มันไม่มีลูก
เอ่มอะไร
แหลมแหลม
นี
อะ
่
ตะปู
มี ตึงดึง
ต้องอย่างนี้กี่คำ
ไม้แขวนเสื้อ
มี
อย่างกี่บาท
ห้าร้อยบาท
เฮ้ย
อุ้ย
พันหนึ่งแล้วเว้ยวันนี้
แบ่งบ้างนะแบ่งบ้าง
มาเลยสองอีกสองอย่าง
เหลือเหลือสองอย่างสองอย่างอ่ะบายบายให้มาเวลหน่อย มาเวลรู้ไหมคืออะไรติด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 คืออะไร
คืออะไร
ติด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 
ที่คิดเงิน
มี
เฮ้ย
เฮ้ย
เก่งมาก
ตึงดึงเครื่องคิดเลข
จริง มีด้วยอ่ะ
ที่คิดเงิน
เออ
หนึ่งพันบาทต่อไปรางวัลสุดท้าย
งงมาก เยี่ยมหูลูกไข่ฉลาด
อยากให้ใคร
ฉลาดสุดฉลาด
ให้ใครดี
มาก
มีลูกถามให้ใครดี
ขอบคุณนะครับต้องให้ฉันอยู่แล้ว
อันสุดท้าย
อืมอันสุดท้ายอะไรอ่ะคำถามยากด้วยอันสุดท้ายไปหน่อยนิดนึงนิดนึง
อุ๊ย
เตารีด
ไม่มี
อันสุดท้ายมันยากมั้ย
อะไรวะ
ติ๊กตอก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 
สเปรย์ฉีด ฟอกกี้
ไม่มี
ก็งงเหมือนกันนะ
เอามาเวล
เหลือมาเวลลูกอะไร
ที่นับกระดาษ
อะไรนะ
ฮะ
ที่เย็บกระดาษ
เฮ้ย
มีด้วยเหรอ
กระดาษ
ตึงดึง
เฮ้ย
แม็กนีบ
เขาเรียกแม็กด้วยเนี่ย
หนึ่งพันบา
โอ้ย
ท
ลูกฉันเรียกที่เย็บกระดาษ
สุดยอด
อุ้ยขอบคุณครับ
ทำไมเก่งจังไบรท์หน่อยลูกฉลาดมากโอ้โห
อุ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย อุ้ยเพิ่งสองทุ่ม <laughs> สองทุ่ม ไปดีกว่า
ไปไหนอะ
วันนี้มีตังหนึ่งพันกว่าบาท
ไปไหนอะ
อาไปไหน
เที่ยวมาลูกไปใช้บ้าง
ตังค์ที่ลูกตอบได้ล่ะ
ให้ป๊าป๊าไปหมดแล้ว